สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว พฤษภาคมไม่ได้มาเล่นๆ สามราศีนี้มีเงินก้อนโต คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสามราศีค่ะ ที่ดวงในเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินดีมีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์ใหญ่กันได้เลยนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ หากท่านไหนมองไม่เห็น อาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงกับ ATube นะคะ สำหรับคนสามราศีที่มีเกณฑ์ดวงการเงินดีราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสจับเงินก้อนโต มีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เงินก้อนโต ชาวราศีมังกรอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการหมุนเงินเยอะๆ การขายที่จะมีข่าวดี หรือว่าได้เงินมาเพื่อเอาไปต่อยอด ชาวราศีมังกรสามารถไปทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อขยับขยาย จังหวะดวงดาวจะเห็นผลหลังกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะคะ ถัดมาราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ รายได้ประจำปรับเปลี่ยน มีโอกาสมีรายได้ที่มากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้อะไรที่ได้มายาก จากนี้ไปจะได้มาง่ายแล้วค่ะ ที่เคยติดขัดหรือว่าขายของยาก รวมทั้งใครที่ทวงหนี้ไม่ได้ เดือนพฤษภาคมนี้จะส่งผลดี ชาวราศีเมถุนมีโอกาสได้ปลดล็อกกับปัญหาทางด้านการเงินที่เคยมีมา แต่ชาวราศีเมถุนจะมีรายจ่ายที่เยอะ หรือว่าของฟุ่มเฟือยต่างๆนั่นเองนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ เป็นราศีที่เด่นมากในเรื่องของโชคลาภค่ะ หลังกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว จะมีโอกาสได้เงินได้โชคไม่คาดฝัน อะไรที่ลืมไปหรือไม่คิดว่าจะได้ ชาวราศีกรกฎก็จะได้นะคะ รายได้ประจำมีเกณฑ์มั่นคง และก็มีดวงโชคลาภเด่นด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสามราศีที่เรียกได้ว่าเดือนพฤษภาคมนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ